วันนี้เราจะมาสอนส่งกับ เอ่อ boss เด้งมาตรงนี้ทำหอกเลยวะนะ ไม่หัว วันนี้ก็ชนะไปแล้ว สู้กับ ไรเดนก่อน สู้กับไรเดนอีกรอบหนึ่ง นี่มันจะใช้ Iron Fist นะ สู้กับมันมันมันใช้ที่แมน จะใช้ Iron Fist แล้วแต่คนคนใช้อะ คนใช้เก่งเก่งบางคนมันไม่เก่งก็คือจะใช้ Iron Fist เพราะว่าแม่งตีโคตร แม่งเพราะว่าถ้ามันตีแรง อุ้ยเชี่ย เอาดิมึงหลบเก่งจังวะไอ้ที่มึงกูโดน มันเคาน์เตอร์ อะไรมึงเนี่ย อืม โดนกู กินต่อยใครชิบหายแล้ว เฮ้ย เกมมึงอย่าแลกแบบจะ แบบรอบที่แล้วนะ อืมกูโดนเคาน์เตอร์ เออเดี๋ยวอีกหวยเอ้ย มึงเคาน์เตอร์อีกแล้วมึงออกไปไอ้ตรงนั้นได้ไงวะน่ะ ต่อยเลยกระเจียวเฮ้ย หลบได้เอ้า มึงตีอีได้ไงวะ เจอกูตีเจอเอ้ย ไอ้มันหลบเก่งจังวะ เฮ้ย ไอ้มันหลบเก่งจังวะ เจอกู เจอเอ็มโทจะ ไอ้บอสบอสตัวแรกอะมันมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่บอสตัวที่สองอะ แม่งสแปมแอมแต่เอ็มทูแล้วก็แดดด้วย ไอ้บอสตัวที่สอง ออกอะแม่งสแปม เอ็ม ทู แล้วก็แดด โคตรตอง เออ ฮะมันไม่ตายได้ไงวะ อืม ตัวนี้โมรอเลย แล้ว แล้ว มาแล้ว กูเอ็นกาวีเซียมึงตาย กูใช้กาวานาเซเว่นเพลงบ้าอะไรเนี่ย กูเป็นกาวีเซียวมึงตายกูใช้กาวานาเซเว่น มันร้องอย่างนี้เหรอวะ กูแล้วเจอ perfect dash แล้วบอสเจอ perfect dash เฮ้ยบอสมันก็ perfect dash ได้นี่หว่า เฮ้ยโดนคนอ่า อืมตะกี้มึงครับตะกี้มึงตีใคร ไม่แหละมันจะเปลี่ยนเป็นดาบละ รอบที่สามจะเปลี่ยนเป็นดาบ กระจอก โดดอู้ตะกี้อีโดนโอ้ยแล้วมันอารมณ์ได้ไงวะนะกูแล้วใส่อันตีเลยแล้วกัน แล้วกูใส่อันตีทำไมวะเนี่ย แล้วกูใส่อันตีทำหอกเลยเนี่ย เลือดกูก็ เลือดกูก็ลดแล้ว ใส่ทำหอกเลยเนี่ย ใช้ไปเถอะ แม่งโคตรแรง ชิบหายแล้ว เออ โดนยังไงวะ อืม โอ้โหแม่งเปิดตีอีก ไอ้นี่ ต้องจัด มันเปิดอันตีอีกแม่งแดดเสร็จเปิดอันตี ไอตัวแรกไม่เท่าไรหรอกแต่ตัวที่สองเนี่ย ตอกไอตัวที่สองเนี่ยโคตรโคตรตอง แม่ง สแปมจะแค่เดดแล้วก็ก็ เอ็ม ทู นั่นแหละจอก อ๋อเดี๋ยวโทเคนไม่อยู่ที่มึงอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ที่วาเลน เค โอ ไปดิ ราเวนดิ วาเลนพี่มึงดี ราเวน กูเป็นกาวีเซียวมึงตายกูใช้กาวา อานาซีวิน เพลงบ้าอะไรวะเนี่ย ใครบอกให้มึงกด emote ใครบอกให้มึงใช้ emote ใช้ emote เท่ากับโดน แล้วเบาเล็กกระจอกกระจอกอะ ตะกี้มันอัน เอ็ม ทู ใส่เราเลยวะ กระจอก แล้ว เฮ้ย โอ้โห โดนไม่เด็ดอะ ไม่เด็ดมึงก็โดน เฮ้ยมันมัดรวมมาเลยวะ มันมัดรวมมาเลยวะ แล้ว หลบมาหลบกลับไม่โกงเว้ย เออ ขู่ เอ็ม ทู ขู่ไอรอนฟิตโคตรแรง อืมกูโดน โดนเลย โอ้โหโดน perfect dash นะไง ตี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 เออ ขี้หมูดำ ขี้หมูดำ
ให้กับพัดลมอ่ะ
ไร
นอนไหนอ่ะ ไม่มีที่นอนไปนอนแม่เล็กหรอก
ไม่รู้แหละ ไม่ได้
อ้าวมันไม่มีที่นอน
มี <laughs>
นอนข้างนอกเหมือนเดิม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องนอนตรงนี
ก็แม่จะนอนแล้วอ่ะ
้
ก็แม่จะนอนแล้วก็เปิดกันเสียงดังอ่ะ
แม่ก็ไปข้างนอกเหมือนเดิม
อ่ะโดดจบแล้วมึงให้เข้ามาทำไม
<laughs> ก็จะเข้าอ่ะก็ยากอ่ะ
นอนทำไม
มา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  หมูด้วงเอ้ยไม่ใช่ แล้ว มันเล่นเหมือนคนคนปกติเลยวะ บอส บอสตัวแรกแม่งเล่นเหมือนคนปกติไอตัวนี้แม่งไม่ไม่เหมือนคนละมันเหมือน มันมีแอดมินบังคับมากกว่าเป็นกดม้วนแม่งแดดรัวๆม้วนเหมือนม้วนตัวเลย นั่นไงเกมแรกเลย มันตายอะไรวะเอ้ย เหลือสุเหลือหนึ่ง เอ้ยมันเหลือสองตัวนี่ว่ะแล้วเหลือสาม เออ ไม่ ไม่ข้างหลังข้างมันแปลกๆทำไมข้างหลังมีพระเอ้ยข้างหน้าก็มีพระ เออ กระจอก มันเอาดาบมาแล้ว แล้ว อะไรมึงเนี่ย skill มันก็เหมือนกันนั่นแหละ skill ไอตัวตะเกียบ skill มันเป็นเป็นพุ่งใช่ไหมไอตัวนี้นี่ไม่พุ่งไป สามารถ อาจปล่อยคืนคืนสแลสามารถสแลชได้ ตีระยะไกลได้ skill มันแม่งใช้อีกแล้วมันเพิ่งใช้ไปแม่ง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 ใช้อีกแล้ว มึงต้องปะเนี่ย มึงใช้อีกแล้ว เออ โอ้ มึงใช้ไอ้สามรอบติดเลยนะ บอสแม่งปัญญาอ่อนมีที่ไหนวะแม่งใช้ไอ้ skill ยูสามรอบติด ใช้ skill ยูเสร็จต่อย ต่อยไปเรื่อยตีไปเรื่อยแล้วแม่งก็ใช้อีก มีที่ไหนวะ มันบะมันมีมีที่ไหนวะแม่ง แม่งใช้ skill เสร็จแล้วต่อยต่อก็ ต่อยเสร็จใช้ skill อีก มีที่ไหนวะเอาแล้วแม่งเปิดตีอีก ทีนี่ มันรอจังหวะ ใส่ ulti นี่ว่า โอ้โห ulti ยังกะ ulti แม่งโคตรเบา เบากว่าฮอกอีก เอ้ยหรือว่าฮอกเบากว่าวะ ไม่รู้แหละ ชี้จะตาย จะตายโดนบนเคาน์เตอร์เนี่ยสิบสิบล้านรอบแล้ว กูตาย โอ้โห perfect death อีก โอ้ ไอ้ข่วยนี่ไหม เกมกระจอก